ความทุกข์ของพ่อแม่ ลูกรัก สิ่งที่ทำให้พ่อแม่สบายใจที่สุดก็คือการได้เห็นลูกๆมาพร้อมหน้าพร้อมตากัน มานั่งคุยกัน มาทานข้าวด้วยกัน มีอะไรก็ปรึกษาหารือกัน แต่เรื่องที่ทำให้พ่อแม่สะเทือนใจ แล้วก็ไม่สบายใจอย่างที่สุดก็คือ การที่ลูกๆไม่ถูกกัน ไม่พูดจากัน ห่างเหิน เมินหมางต่อกัน ยิ่งถ้าลูกๆอิจฉาริษยากัน ทะเลาะเบาะแว้งกัน หรือว่าถึงกับฟ้องร้องขึ้นโรงขึ้นศาล เพื่อเอาแพ้เอาชนะห้ำหั่นกันเอง ก็ยิ่งทำให้พ่อแม่สะเทือนใจมากขึ้น มันถึงกับทำให้พ่อแม่นอนสะอื้นทุกคืนทีเดียวล่ะลูก เมื่อลูกยังเล็กๆกันอยู่ ลูกทะเลาะกันบ้าง ตบตีกันบ้าง พ่อแม่เห็นเข้าแม้ว่าจะไม่สบายใจอยู่บ้าง แต่ก็พอทนได้ เพราะว่าเดี๋ยวก็ดีกัน ลืมเรื่องที่ทะเลาะกันแล้วก็เล่นหัวกันต่อไป เรื่องของเด็กก็เป็นอย่างนี้ ไม่เก็บเอามาเป็นอารมณ์นาน แต่เมื่อลูกซึ่งโตๆกันแล้วมาทะเลาะกัน มันดีกันได้ไม่เร็วเหมือนตอนเป็นเด็ก พ่อแม่จะเสียใจมากหากลูกๆเป็นอย่างนั้น พ่อกับแม่หวังว่าลูกคงเข้าใจหัวอกของพ่อแม่ในข้อนี้ดี พ่อกับแม่จึงอยากย้อนยุคไปหาอดีต ที่ลูกๆมาพร้อมหน้าพร้อมตากัน ทานข้าวด้วยกัน ไปมาหาสู่กัน เหมือนตอนเป็นเด็กๆ ถ้าเป็นได้ พ่อกับแม่ก็คงจะนอนตายตาหลับ